สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ East Channel นะครับ กับเทคนิคเรื่อง IT ความรู้ดีๆ มีสาระนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเพิ่มยอดผู้ติดตามบนแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับ โดยการสร้างปุ่มติดตามใหญ่ๆ บนหน้าเพจของเราแบบนี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆ ได้สามารถมองเห็นปุ่มกดติดตาม และสามารถกดติดตามได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆแตะเปิดที่ Facebook ของเราขึ้นมาครับ จากนั้นให้แตะที่ 3 ขีดด้านมุมบนขวามือนี้นะครับ แตะที่เพจของคุณ ทั้งหมดนี้จะเป็นรายชื่อเพจที่เราเคยสร้างเอาไว้นะครับ เลือกเพจที่ต้องการสร้างปุ่ม ผมขอเลือกเป็นเพจนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆแตะที่เพิ่มปุ่มได้เลยนะครับ นี่สีน้ำเงินยาวๆใหญ่ๆนี่นะครับ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เลื่อนหาปุ่มที่ชื่อว่าติดตาม ปุ่มนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย จากนั้นให้เพื่อนๆแตะที่คำว่าสร้างมุมบนขวามือนี้นะครับ จากนั้นให้ลองกดรูดมาหนึ่งครั้งนะครับ ค้างนะครับ แตะค้างแล้วรูดลงมานะครับ แล้วปล่อย นี่นะครับ Facebook ก็จะสร้างปุ่มให้เรานะครับ ให้เพื่อนๆทดลองไปดูมุมมองของผู้อื่นด้วยนะครับ โดยการแตะที่สัญลักษณ์รูปดวงตา นี่นะครับ นี่ก็เป็นมุมมองของเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ ที่มองเห็นเพจเราจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีปุ่มติดตามใหญ่ๆบนหน้าเพจ เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆ สามารถมองเห็นปุ่มติดตามได้ชัดเจน และสามารถกดติดตามได้สะดวกและง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อยู่เสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ